มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งสร้างอาชีพสร้างชีวิตมอบอุปกรณ์ประกอบอาชีพแก่สตรีแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัดชลบุรี พร้อมมอบรถเข็นวีลแชร์แก่ผู้พิการด้อยโอกาส มอบจักรยานให้แก่โรงเรียนในพื้นที่ชนบท และนำหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ออกบริการประชาชนฟรี เมื่อวันที่ 18 เมษายน 2568 มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนำโดยนางศิริกุล โอภาสวงศ์ กรรมการและเลขาธิการ พร้อมด้วยนายจารุรัตน์ คุณัตถานนท์ กรรมการและเหรัญญิก นางชุติมา ตันติศิริวัฒน์ ผู้ช่วยกรรมการ นางสาวดวงชุตา ติยพจพรกุล ผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายสังคมสงเคราะห์ นางสาวศุภรัตน์ สมบัติเจริญไทย หัวหน้าแผนกส่งเสริมการศึกษาและอาชีพ และนางสาวเนาวรัตน์ วรรณสิริ หัวหน้าแผนกหน่วยแพทย์สงเคราะห์ชุมชน นำทีมลงพื้นที่จังหวัดชลบุรี มอบวัสดุอุปกรณ์ประกอบอาชีพให้แก่สตรีมีรายได้น้อย มีภาระหน้าที่ดูแลคนในครอบครัว เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือด้อยโอกาสทางสังคม มีความรู้ความสามารถแต่ขาดแคลนวัสดุอุปกรณ์ประกอบอาชีพจำนวน 6 ราย พร้อมมอบรถวีลแชร์แก่ผู้พิการด้อยโอกาสจำนวน 10 ราย และมอบจักรยานแก่โรงเรียนชนบทที่ขาดแคลนจำนวน 2 โรงเรียน รวมจำนวน 20 คัน พร้อมกระบอกน้ำขนาด 1 ลิตร รวมมูลค่าดำเนินการช่วยเหลือชาวชลบุรีในครั้งนี้ ทั้งสิ้นจำนวนเงิน 184,072 บาท พร้อมกันนี้มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งได้นำทีมหน่วยแพทย์ลงพื้นที่ให้บริการประชาชนฟรีประกอบด้วยบริการตรวจรักษาโรคทั่วไป จ่ายยาตรวจวัดสายตาพร้อมแจกแว่น โดยมีนายพงษ์ทสิทธิ์ ปิจนันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยนางสาวแรมรุ้ง วรวัฒน์ อธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว นายณัฐวัฒน์ ธนโชติชัยพัฒน์ ผู้อำนวยการศูนย์เรียนรู้พัฒนาสตรีครอบครัวเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพ 36 พรรษา จังหวัดชลบุรี และนางสาวอัญชลี จงคดีกิจ ปุ๊อัญชลี อาสาสมัครศิลปินมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งร่วมในพิธี ณ ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีครอบครัวเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพ 36 พรรษา จังหวัดชลบุรี นางศิริกุล โอภาสวงศ์ กรรมการและเลขาธิการเผยว่าโครงการส่งเสริมอาชีพเพื่อสตรีและครอบครัวมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งมีวัตถุประสงค์เพื่อมอบวัสดุอุปกรณ์ประกอบอาชีพแก่สตรีบุรุษ นางศิริกุล โอภาสวงศ์ กรรมการและเลขาธิการเปิดเผยว่าโครงการส่งเสริมอาชีพเพื่อสตรีและครอบครัวมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งมีวัตถุประสงค์เพื่อมอบวัสดุอุปกรณ์ประกอบอาชีพแก่สตรีบุรุษ พ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ ที่มีความรู้ความสามารถ ฐานะยากจนขาดแคลนวัสดุอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพ โดยเราได้รับความร่วมมือจากศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัว และสถานคุ้มครองและพัฒนาอาชีพจำนวน 12 แห่ง ได้แก่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ชลบุรี สงขลา สุราษฎร์ธานี นครราชสีมา ศรีสะเกษ ขอนแก่น ลำพูน ลำปาง เชียงใหม่ และพิษณุโลก ตลอดระยะเวลากว่า 115 ปีที่มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งได้ขยายขอบข่ายโครงการต่างๆ ออกไปอย่างกว้างขวาง ไม่เพียงแต่บำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ผู้ตกทุกข์ได้ยาก โดยไม่จำกัดเชื้อชาติ ศาสนา เท่านั้น แต่ยังได้พัฒนาคุณภาพชีวิตในหลายทาง เพื่อเป็นองค์กรสาธารณกุศลที่ช่วยเหลือประชาชนครบวงจรในทุกๆ ด้านต่อไปดังปณิธานมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง ช่วยชีวิตรักษาชีวิตสร้างชีวิต ภูวนัท แสงงาม PP NEWS THAILAND รายงาน
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด 12 ไร่ 1 งาน 60 ตารางวา เสนอขายไร่ละ 6,500,000 บาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร 098 389 4577 หรือโทร 099 349 6888 ไอดีไลน์ ต้น TON 0648370198
ขายที่ดินด่วนขนาด 9 ไร่ 3 งาน 35 ตารางวา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ติดกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวก โฉนดลอยพร้อมโอน เสนอขายเหมาราคา 45 ล้านบาทถ้วน ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆ ตัวพัทยา สนใจโทร 098 389 4577 หรือ 099 349 6888 ไอดีไลน์ ต้น 0648370198